บักช่องโหว
ไม่คือช่องว่างไม่คือช่องว่างไม่คือช่องว่าง
ช่องโหวช่องโหว
ช่องว่าง free hand ช่องว่าง
สำหรับใครยังไม่รู้จะขายมีดที่ไหนนะครับสามารถติดต่อน้องเทพไทยนั่นเองครับผมนะหรือว่าน้องโอมมี่นะครับผมนะเขารับบริการก้างฝากขายมีดด้วยในราคาที่โคตรจะดีเลยครับผมนะนี่ก็คือเป็นกลุ่มนะครับผมนะกลุ่ม CGO กลุ่มสำรองนะครับผมนะเพราะกลุ่มหลักเนี่ยได้บินไปเลยมีกลุ่มนี้ขึ้นมาครับผมนะสามารถที่จะมาขายของหรือว่าสอบถามน้องเทพได้เลยเนาะเออน้องเทพตัวจริงเนี่ยจะต้องมีเครื่องหมายติ๊กถูกด้วยนะครับผมนะเออให้ราคาดีมากเลยนะครับผมนี่เห็นไหมครับอย่าลืมอ่านกฎกันด้วย ถ้าหากว่าไม่อยากจะถูกเกลียนเนี่ยก็กลางกับน้องเทพก็ได้จบๆเลยนะอันนี้เออยังตึงเลยเนี่ยคนก็ขายกันสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้กันเลยเนาะถ้าสนใจก็กดลิงก์ด้านล่าง description นี้ได้เลยครับผมนะกับน้องเทพ ไทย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 
เอากลับมาคัมบัคเกเต้คีดับเจ้ากับอะไรผมแนะนำเสมอว่าอย่าเล่นไม่ควรจะเล่นแต่ถ้าหากจะเล่น
เติมเงินเข้าไปแล้วก็ใส่โค้ด PDN
เพราะถ้าหากว่าคุณใส่คอมพิวเตอร์เองคุณจะมีโอกาสได้เป็นเรื่องของ giveaway ต่างๆนานาคุณมาที่ giveaway นี้คุณจะมีโอกาสได้เป็นเรื่องของปืนตึงต่างๆนานาชนิดครับผม
แล้วก็รอเมดูซ่า แล้วก็เอ็มโฟฮาว
อื้อหือและอีกนี่พวกนี้พวกนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ give นะพวกเนี้ย
ยังไม่ออกเดี๋ยวก็ออก
เดี๋ยวออกนะพวกนี้ไม่ได้ give นะครับผมนะรอได้เลยนะครับผม
ใช่เดี๋ยวก็ออก
วันนี้คือใจผมเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะ case battle และทำ challenge challenge หนึ่งพี่
challenge อะไรครับว่าไป
กล่อง battle case ล้วนล้านเปอร์เซ็นต์คือเขาเรียกว่าช่องโหว่ของคีย์ดอนี่คือช่องโหว่คีย์ดอ
กล่องเนี้ยเหรอ
ใช่ผมคำนวณมาแล้ว
ไอชานเนี่ยนะ ไอเชนเนี่ยนะ
ใช่ อันนี้คือช่องโหว่ใหญ่มาก
จริงเหรอวะ
บอกแค่นี้จริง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 ช่องโหว่ใหญ่
มึงอย่าโม้เยอะนะ
จริง ๆ
และอันนี้คือแชร์เหรอ หรือ
เราจะเล่นแบบเหมือนเดิมพี่สาม
สู้
vs สามครั้งที่แล้วกูไปเช็คมาแล้วพี่บอกว่าเป็นดวงดี
เราไปเลือกดวงดีไว้แต่มันออกซวย
ใช่ ถูก เพราะนั้นต้องดวงดีซ้ำ
นะ อ๋อ เออเออใช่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 สมมติถ้า
ถูกไหม เพราะบอทชนะเราไปแล้วไงบอทดวงดี
ถ้าเราจะตีปองเราต้อง อันนี้ต้องกลับมาดวงดี
ถูก ตีบังไหม
จัดไป
ตีไป table tennis
แต่ใจเย็นนะเพราะมันสองพันเก้าดอลเนี่ยสู้ๆ
เราไม่ได้มากกว่าใช่ไหมพี่
แชมป์ช่วยด้วยแชมป์
อาให้ฉันอยากจะขอแค่แค่ใครอยู่กับฉัน
อยู่กับเธอ
มาเลย
เปิดตัวสวย
ไอ้เหี้ยสามพันหกไอ้สัตว์
อุ้ย
เราสามพันหกไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย โอ้ย
มาแล้วไอ้สัตว์
บักไอ้สัตว์กล่องบักจริง บักช่องโหว่
ไม่คือช่องว่างไม่คือช่องว่างไม่คือช่องว่าง
เฮ้ย
ช่องว่างไม่ช่องว่าง
ไอ้เหี้ยช่องโหว่ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
ช่องโหว่ก็เดินก็เดินก็จะฮี now เฮ้ย
ฮาว ว้าว
ช่องโหว่ไอ้สัตว์
ศูนย์มาหนึ่งสองสามสี่เฮียเลขสวยจัด
ช่องโหว่ช่องโหว่
ว้าวว้าว free hand
สุดยอดช่องโหว่
ถ้ารู้ดีไม่มากกว่าสองเรา
ช่องยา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 ง
ยังจินตนาการ ช่องโหว่
ช่องโหว่เว้ย กล่องแม่งบัฟจริงว่ะ ช่องโหว่
ช่องโหว่ จะต้องจากไป
บากไป
เอาไว้ในใจโอ้ย
ลงไว้ในใจเอ้ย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 มันเริ่มมันเริ่ม
อีกลีอีกลีใหญ่ใหญ่อีกลีเอาแล้วของจริงมาแล้วไอ้เหี้ยผ้าไหมมาแล้วซิลฟ์
เริ่มแล้วเริ่ม ช่อง
ช่องโหว่ช่องโหว่ช่องโหว่
เฮ้ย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 ไอ้เชี่ยแม่งถุงมือแพงเว้ยช่องโหว่เว้ย
มา the best the best the best
จังเลยเอ้ยยังคอยมาเชิญตามเคยเฮ้ยไอ้แป๊ะเราจะแดกแล้ว
ฉันตามเคยอยากโอ้ ย กูชนะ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 
ไอ้เหี้ยจะทำ
เจ๊ขนมไอ้เนี่ย
ก็เคยเป็นคนจนเอาอะไรกับคนจน
เกิดเป็นคน อะไรกับคนจนไม่อยากลำบากลำบนอยากต้องตากแดดทนฝน
อยากลำบากลำบนอยากกันได้กับคนฝนก็ยังยังยัง
เธออยากจะกลับมาลำนานลำนานหลังคน
เมื่อหลังคน
เธอจะไม่นี่อะไรเราไป
ไอ้แม่แล้วเป็นใจเลยเราเอเอาอะไรกับคนจน ช่องโหว
ช่องโว
ช่องโหว ช่องโหว
ช่องโว โอ้ยพี่เห็นเห็นแค่นี้ก็รู้แล้ว
ไอ้พวกเราแม่งบวกอะบวกบวกยังแม่งบวกอะ
เฮีย
เฮียแม่งบวกยับเลยวะถือว่าดีเพราะเพิ่งโดนโลไป
เฮีย
ก็ฝากกดไลค์นะ กด Subscribe สำคัญกดกระดิ่งด้วยกด Subscribe กดติดตามอ่ะ แล้วก็ โอ้โห คอมเมนต์ด้วยดีกว่า คอมเมนต์ว่า
ว่า
ช่องโหว่อ่าดีปะ
ดี
ช่องโหว่
เฮีย
หึเดี๋ยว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 เหี้ยอะไรเนี่ย นี่ช่องอะไรเนี่ย
ไม่เอาไม่ให้เมาส์มึงนะกูไม่ให้เมาส์มึงนะกูแกล้งเฉยๆกูแกล้งเฉยๆอีไม่เอานะกูไม่กูไม่ให้เมาส์มึงนะ
ช่องโหว่มาแล้วเนี่ย
ไม่ควรนะหยี
แล้วมาทำให้เซียนเนี่ย
เลิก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 
อ่าแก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 ดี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  อย่าลืมคอมเมนต์ช่องโหว่แล้วก็ฝาก PDN แกมสองด้วย ช่องแป๊ะดูดแหนมช่องหลัก
ให้พี่หยีได้ไปหา
เฮีย
เอ่อน้องๆที่กำลังขึ้นอยู่ข้างต้นนี้ด้วยไปติดตามเฟซพี่หยีด้วยตอนนี้สร้างรายได้จากเรียวได้ล้านเปอร์เซ็นต์ละ
เฮ้ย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 ใช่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 ของแท้ไร
เยี่ยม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 อย่าลืมไปติดตามแล้วมีอะไรให้ดูเพียบผมบอกเลย
เดี๋ยวเอาลูก
กูทำให้อยู่แล้วกูทำให้อยู่แล้ว
ล่าสุดอ่า อัน
เออ
อันที่ได้ผลอะเออ
ล้านเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวจัดให้มึงงานนะครับผม
ซีรอเบเลยอะเจอกันคลิปหน้า
ครับ
อย่างนี้ก็มีทุนสู้แล้วแปะ
อืมมีเรื่อยๆมีเรื่อยๆอุยถ้าโลมาอู้ฟู
ทำไมทำไมไม่ไปเป็นที่โลอะ โอ้โหไอโลมาก็ไอ้เหี้ยร้อง
อู้ฟู rate ดี rate ดีชอบโล
ปี้
อื้อหืออย่าลืมเข้าไปเรียนด้วย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ We're gonna fly!